รีวิวเกม ทอมแอนด์เจอรี่นะครับ
อืม
เลือกอันไหนก่อน
เลือก เอาอันนี้ ตัวนี้โกงสุด จะเริ่มเล่นเลยเด้
อ่าเล่นเลย
อืมเอาตัวอย่างก็ดี หนู ไม่ลงเอามือ โอเค มาเริ่มแล้ว จะเอาตัวอะไร มีเสียง
ฉันไม่ได้ฝันมันก็คงเบื่อจะตายแค่ได้ฝัน
เริ่มเลยอุ๊ย
อ่าเริ่มเลย
ก็พอก็ไม่ได้ขอตังค์ใคร ถ้าฉันคิดจะรักก็ไม่ได้หนักใจใคร ใครจะบอกว่าไม่ แต่ใจมันบอกว่าได้
ชอบเล่นเกม
อยากจะรักไม่ต้องกลัวเสียใจ ถ้าไม่กล้ารักสิอาจต้องเสียใจ อยากจะฝันไม่ต้องกลัวเสียงใครแค่เชื่อในฝันและฟังเสียงหัวใจ
เอ้ามันก็เงียบอะลูก อ๋อ มันเฮ็ดหยังนี่
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เริ่มเลย
เอาก็ก็เริ่มบ่นี่
แมน
โอ้ยแม่ทายตั้งโดนตั้งนาน
The cat is on site.
ต่อไปฮะ แมวแมว
เอาเสียงลงอีกแน่แม่ตกใจ
Hold on, we can do this.
โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า แบบ ตัวอะไรอะ โอ เค
Come chase me if you dare. Hold on, we can do this.
โอเค ของในนี้ ไม่ลงตัดเอา เอามือออกเลยเด้อ
ไม่ได้
หึ ทิ้ง โอ้ยบ่เจอบ่เจออาหารเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนี yes ไปแล้วอัปเกรดเอาเข้าห้องอะไรดีห้อง ห้องรับแขก ดึงมา ต่อมา <laughs> ไปเจอกระต่าย แกไป มาเนี่ย ฉันว่าไปเอาชีสมากกว่า เล่นมุมเนี่ยมันยากอะโอ้ไป พระเจ้าหนูไป สุ่มกัดไว้ก่อน เอากัดสีแดงสีน้ำเงินสีอะไรเอาสีอะไรสุ่มได้สีอะไร สีแดงเหรอ วิ่งปลาตามไปฮ่าฮ่า ตันนะ โอเค อ่ะ
หมา
อะไรฮะ โอเคดันแล้วนะ อืม
นี่บ่มันกำลังดันนี่บ่ มันจะดันไปหยังล่ะเห็นนี่
ดันไปเก็บไว้นี่บะห้องเหียนมัน
อืม
โอ้ถอแมวดีนะมัน
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
สีมาเด มาเด มาเดถ้ามาโดน่ะ ไม่มายกเลิก
ขี้ดื้อแท้หนูตัวนี้
อ่ะตามมาดิ บไดดันชีบไดรวมมือหมู
อืม
มันต้องใส่มุมเนี่ยเอา อืม ดันชีด ไปดันชีดให้ฉันดันด้วย ดันเสร็จแล้วนี่
ลงคอ ทำให้ฉัน ไหม เฮ้ย แก อย่าลืมนะ แกเป็นลูก
โอเคโอเค
เธอชอบทำให้คนสวยร้องไห้แทบเคลเซ
ไปเลยโอ้ยตก
เธอมาทำให้ฉันหัวโล
ห้องพักแขก ไปห้องรับแขกด่วน
้ นไม่เคยเป็นมาก่อน
ไปห้องรับแขกด่วนตุ๊กตา
หัวโล้นเป็นอย่างไร
แบกของไปด้วย
มันหลอกตัดผมแล้วก็จากไป
ขายเสียงเถอะวะ
จะทิ้งก็ทิ้งไม่สนใจ
ข้อแขกข้อใบ
นี่แหละอาการหัวโล้น
เอาไปจัดการมันจัดการมันเข้าประตูเข้าประตูเร็ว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  เอ้ยกระต่าย กิน
เฮ้ย ก็อยากจะถามตรงๆรู้สึกว่างงแล้วก็ไม่เข้าใจ เฮ้ย ตอบฉันให้หายสงสัยจะเงียบทำไมต้องการอะไร เฮ้ย คนนั้นคนที่ยืนตรงหน้าเธอเคยเห็นค่าผมบ้างไหม
อืมจะเปลี่ยนได้
เฮ้ย ถ้าคิดจะไปก็ไม่ต้องเกรงไปตัดผมเองเลยไป
เฮ้ย แก อย่าลืมนะ
กัด ถูกไหม
แกเป็นลูกน้องฉัน
เยอะ
แกน่ะชอบคนรวยรวยแต่เรามีมันแน่
อืมอืมอืม อย่าอย่ามาอย่ามา
หมดประโยชน์และแกก็ทิ้งอย่าทำแบบนี้เซ
ช่วยด้วย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เธอชอบทำให้คนสวยร้องไห้แทบเพลเซ
ถ้าเข้าไปในรังนั้น โอ้
เธอมาทำให้ฉันหัวโล
ตายละ
เย่ชนะดูชนะ
้นไม่เคยเป็นมาก่อน หัวโล้นเป็นอย่างไร
โอ้ ดูดิ
ให้ลองตัดผมแล้วก็จากไป
S บวกแค่เนี้ย
จะทิ้งก็ทิ้งไม่สนใจ
อือหือรวมมือ
นี่แหละอาการหัวโล้น
ขยันสองร้อยยี่สิบ
ให้ลองตัดผมคนอื่นเถอะ
ผิว
นะจะผิวอย่างฉันในสายตาเธอมองว่ายังไม่เด็ด
ไหวผิวดี สอง ร้อย ยี่สิบห้า เดี๋ยว
ใช่ เธอมันไม่เด็ด
ตั้งใจแต่งงานเถอะ